สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ร้านกล้วยปิ้งลิงบัวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ที่ บ้านตาผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมตาแล้วก็ มาดู วัวนะครับ ที่ตาเขาเลี้ยงไว้ ตาผมเนี่ยอายุ 75 แล้วนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงนะครับ สามารถที่ว่าจะตัดหญ้าเลี้ยงวัวทำวิถีชีวิตแบบเกษตรพอเพียง โดยมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือตาแค่คนเดียวนะครับ ยายก็ได้เสียไป หลายเดือนแล้วนะครับ เขาก็ ลูกหลานก็บอกว่าให้ขายวัวนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ต้องลำบากนะครับ แต่ตาแกบอกว่าแกเหงานะครับ คือว่าแกอยากเลี้ยงวัวไว้เป็นเพื่อนนะครับ ลูกหลานก็เลยไม่ห้ามนะครับ ก็เลยปล่อยให้แก เลี้ยงวัวไปนะครับ แกรักวัวนะครับ แกเลี้ยงวัวมาตั้งแต่ หนุ่มๆเลยนะครับ อายุ 25 26เนี่ย แกก็ เลี้ยงมาตลอดนะครับ ตาเขา บอกว่าวัวคู่แรกนะครับ เป็นวัวพระราชทานนะครับ จาก ในหลวงนะครับ ที่เขาได้ฟรีมานะครับ เขาก็มาเลี้ยงต่อยอด เลี้ยงเอาลูกนะครับ ตอนแรกแกมี เยอะนะครับ มี 40-50 แม่เลยนะครับ แล้วก็ได้ขาย ไปบ้างนะครับ เพื่อจะเอาเงินเนี้ยมา ทำการเกษตร มาต่อยอดเรื่องการทำไร่ทำกงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราจะมีเงินทุนก้อนเนี่ยบางทีเราก็ต้องสละ สิ่งของที่เรารักนะครับ เพื่อจะเอาเงินนั้นนะมาต่อยอดทางกำไร ในการทำเกษตรของเรานะครับ แต่ตาเองก็ยังแข็งแรงนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ เลี้ยงวัว ได้ ตลอดนะครับ วัวนี่ก็จะเป็นวัวสายพันธุ์ บราห์มันนะครับ เป็นสายพันธุ์บราห์มัน บราห์มันฮินดูนะครับ มีคนมาขอซื้อแกนะครับ โอ้ยฟิตแล้ว อันนี้คือพ่อวัวนะครับ พ่อวัวเขาจะหวงตัวเมียหน่อยนะครับ บางทีเราเข้ามาเนี่ย เขาจะเข้ามาฟิตเรานะครับ เมื่อก่อนตาแกก็บอกว่าโอ้สมัยตาเป็นหนุ่มๆนะวัวตวง 2,000 3,000 ยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะครับ เพราะว่าต้นทุนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ คนรวยเขาก็จะซื้อได้นะครับบางทีคนจนก็ต้อง ค่อยๆหาเงินไปนะครับ เพราะวัวดุนะครับ ไล่ฟิตผมแล้ว